ครับช่องพ่อน้อง meaw ลำเพลิน show official วันนี้พาลูกสาวมาแล้วปิดประตูแล้ว
ไปออกมาเขามาบิ๊กซี
พาคนหน่อยมาย่างบิ๊กซีว่าซั่น อยากมาย่างบิ๊กซีมื้อนี้
หายงัวสิว่า
ฮะ <coughs> ขออนุญาตเด้อ <coughs> พ่อแม่ อาการยังทันดีไปเต็มร้อยอยู่ครับ ย่างไปแล้วสองคนเอาแงกแงกแล้ว บ่ได้ลงคลิปวันนี้บ่ลงคลิปครับกินยานอนอย่างเดียวเลยพา วานน่ะ มันอากาศเย็นครับเลยเดี๋ยวนี้อากาศเย็นเย็นครับ นี่ครับ ว่าช่วงนี้ก็มันแดดออกแล้วก็ อุ่นอยู่ครับ โทรศัพท์ใหม่บ่ทันลองครับลูกสาวซื้อให้แล้วมาซื้อซิมมื้อนี้ จึงสิไปให้พ่ออำนวย ย้าย YouTube มาอยู่ในตัวนั้น เครื่องนั้นครับ บิ๊กซี วันนี้คนเงียบเหงาครับมันมื้อหยุด ไปซื้อซิมโทรศัพท์กัน
โย พอคือว่าใส่เครื่องไม้ไทยเลย
ให้ไหนพอท่านใช้มีซิมไหม
บอซิมบ่มีมาเป็นหยังก็คือใส่ไทยไปก่อนไหม
เดี๋ยว ให้ตัวนี้ลงไปก่อนจัก5 นาที เอาเสียไหมคือบ่ดึงกันเนี่ยเสียไหม
เฮ้ย
ไปใส่นี่ เดี๋ยวพ่อไปซื้อซิมใหม่กัน
หนังอยู่ใส่พ่อ
พูดข้างใน
เรียกถามพ่อลูกถามสบาย
มันเป็นวันหยุดเด้ มันเป็นวันหยุด เอาอย่างเลย มาเรียกซิมเอามาเรียกซิมมาเนี่ย ซื้อซิมวันทุกข้อใส่เลย มันมีอันเน็ต โปรโมชั่นบ่
โปรโมชันบ่พี่เริ่มต้นเดือนละ200
วันทุกคอ อยู่ไสครับ
ของอิหยัง
ของ
เทิงทูเทิงเทิงทูเทิงดีแทคเทิง
ของมาทูพ่อบ่
AIS เลย
AIS บ่นี่มั้งเอา AIS ซะ
เริ่มต้นเดือนละ200
มาเรียกเบอร์นี่ให้เบอร์ใด มาเรียกเบอร์ให้แหน่เด้อเอาไปฮอดไสแล้วบัด เออนั่น AIS นั่นวะ ลงท้ายด้วยอะไร
ก็เป็นเบอร์
ไปแล้วครับ
คือไวไฟปะคะ
หึ
อันนี้คู่กับดีแทคมันเข้าร่วมกัน
นี่ก็เลย1311
นี่บ่
อืม
ของข้อยในหั้นล่ะของข้อย ซื้อซิมใส่แล้วครับ นี่ครับ เอาลูกสาว ใส่ให้นำแหน่นี่นี่ครับ จะได้เครื่องใหม่ถ่ายลูกสาว เออเดี๋ยวข้อยถ่ายถูกคราวเดียว นำหาลูกบ่เห็นนี่ ไปไสน้อบัดนี้คนน้อยสองคนครับ อยากเบิ่งหนังว่าซั้น เลยพาเพิ่นมาเที่ยว บิ๊กซีร้อยเอ็ด นะครับ น่ารักอยู่ครับ2-3มื้อมานี้พ่อจ่มเดะ ให้กินยาเสียงก็ไคแหน่ นี่ครับ เสียงไคแหน่แล้วไปแล้วมั้งไปเบิ่งหน้าจอหนังแล้วมั้ง <coughs> ตอนนี้แม่นบ่ มื้ออื่นเด้อครับเด้อมื้ออื่นอยู่จังหวัดอุดรครับ มื้ออื่น ก็สิเดิน ไปแต่เช้าอยู่ครับไปฮอดพู้นก่อนเที่ยงว่าซั้น เว้ากันแล้วว่าสิ มื้อนี้ก็ได้กินแล้วก็พักผ่อนกินยาอีกมื้อหนึ่งครับ แต่วันใหม่ก็ยังขึ้นจมูกอยู่ พ่อน้องหมิวก็เสียงอยากหายอยู่นี่ผมไปเอายามาให้กินแล้ว ยา ให้เพิ่นกินจักหน่อยหนึ่งครับมื้อแลงก็สิให้พักตะวันจักหน่อยครับ จั่งสิพาเพิ่นเดินตามมื้ออื่นประมาณ2 โมงออกพี่2 โมงไปอุดรครับ ฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เด้อพ่อแม่ ครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ